สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ คลิปนี้พาทุกท่านย้อนยุคนะครับมาเมื่อปี สองห้าสามเก้า นะครับเป็นบุญกฐินใน หมู่บ้านของผมเองครับเป็นงานของคุณตานะครับ เมื่อปี สองห้าสามเก้า ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเรียกว่ากฐินยุค เก้าสิบ นะครับงานนี้ผมก็ไม่ได้อยู่นะครับผมอยู่กรุงเทพนะครับเพิ่งเข้างานได้แปดวันนะครับ ลางานมาไม่ได้นะครับเป็นบรรยากาศวิถีไทยบ้านในยุคเก่านะครับนี่คือหอกฐินนะครับเดี๋ยวมาดูภูมิทัศน์หรือว่าวิวในยุคนั้นนะครับนี่คือญาติพี่น้องมาจากหนองคายร้อยเอ็ด เพชรบูรณ์นะครับ มากหน้าหลายตานะครับไม่รู้ว่าใครกันบ้างแล้วก็คนในหมู่บ้านนะครับตุ่มโฮมกันดีครับครับสมัยตะกี้นะครับเพิ่นหัวบ้านไทยบ้านได้ครับเพิ่นมาซอยงานกันครับนี่คือกองยาวนะครับแห่รอบหมู่บ้านเพื่อจะไปทอดที่วัดนะครับตอนเย็นก็มีหมอลำซิ่งนะครับจัดงานกันสามวันสามคืนนะครับกฐินนะครับฉลองกองกฐินที่ บ้านของคุณตาผมเองนะครับ นี่คือบรรยากาศวันสุดท้ายนะครับวันทอดกฐินจะเห็นว่าฝนดีครับปีนั้นยังมีน้ำเจิ่งนองอยู่ในทุ่งนานะครับ นี่ คนเยอะนะครับหัวบ้านท้ายบ้านแล้วก็ภูมิทัศน์ในหมู่บ้านก็ยังรกอยู่นะครับเป็นทางลูกรังนะครับ นี่บรรยากาศถึงหน้าวัดนะครับ เราเห็นภาพเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วนะครับนี่คืออาจารย์นะครับชื่ออาจารย์สุพจน์นะครับนำนักเรียนมาร่วมบุญด้วยนะครับ บรรยากาศบนศาลานะครับนี่เด็กเสื้อเขียวนี่ก็เป็นรองศาสตราจารย์ไปแล้วนะครับบรรยากาศบนศาลาวัดบ้านโนนสายในยุคนั้นนะครับ ยี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับก็มีหมอนมีเสื่อ ศาสตร์บ้านเฮาละครับแบบทำบุญแบบไทยบ้านนะครับ ก็จะได้เห็นถึงภาพเก่าๆนะครับที่นิคมออนทัวร์นำมา ให้ชมนะครับสำหรับใครที่ ยัง ไม่เคยเห็นในบรรยากาศย้อนยุคไปในหมู่บ้านแล้วก็ บรรยากาศเก่าๆเพื่อจะ นำเสนอให้กับคนยุค เก้าสิบ หรือว่าคนเก่าๆได้เห็นถึงภาพ ในช่วงนั้นนะครับ กับ เอฟ ซี นิคมออนทัวร์นะครับส่งไปถึงเพื่อรำลึกนึกถึงกันนะครับโตมากับ วัฒนธรรมแบบนี้นะครับ นี่เวลามีบุญมีงานมีกองผ้าป่าแบบนี้นะครับ สามวันสามคืนก่อนวันโฮมก็มีหมอลำซิ่งแล้วก็มาแห่กองยาวต่อผมไม่แน่ใจว่ากองยาวบ้านไหนนะครับ เอาบรรยากาศเก่าๆนะครับรูปเก่าๆเรื่องราวเก่าๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ